ดูดวงชาวราศีพิจิก โชคดีดวงขึ้น ระวัง รวย โชคบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มในปี บุญกุศลวาสนาของท่านแปรเปลี่ยนแปรผัน มีโชคใหญ่ จะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีโอกาสได้ทอง นะครับ โชคทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ทองเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับ ท่านอาจจะได้สะสมทรัพย์สินครั้งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก เขาเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด นะครับ เงินก้อนใหญ่นะครับ ทรัพย์สินอะไรที่ใหญ่ๆนะครับ แต่ขอเปรียบเป็นทองแล้วกัน เพราะว่าโชคชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาตกตำแหน่งทองคำ เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จ แช่มชื่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้ดี ปีนี้จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่าน ถ้าท่านกราบไหว้ดีๆ เดี๋ยวรวยขึ้นมาทันทีทันใด เพราะว่าดวงชะตาจูนติด นะครับผม ปกติขอแทบตายไม่เห็นได้อะไรเลย แต่ปีนี้ทำไมขออะไรจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สมหวังดังใจหมาย ก็โชคชะตามันบุญเก่าเข้ามาสนับสนุนค้ำชู ถ้าบุญเก่าไม่มาจะจัดแจงได้ที่ไหน ดวงชะตารู้สึกย่ำแย่รู้สึกท้อถอยบ้างในโชคชะตา โชคดีดวงขึ้นเกิดขึ้นในโชคชะตาจะรู้สึกแช่มชื่นขึ้นมาทันทีทันใด การที่ท่านตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ดาบสองไขว้เกิดขึ้น ดาบสองคมก็เกิดขึ้นตาม จับด้านไหนก็เจ็บ จับด้านไหนก็บาป เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แต่จินตนาการภาพได้เลยว่ามีผู้คนเข้ามาสนับสนุนตัวท่าน ชาวราศีพิจิกปีนี้โดดเด่นอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ท่านจะได้ค้นพบและได้เจอกับใครบางคนที่เข้าเส้นชัยก่อนหน้าท่าน ก็คือคนที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยก่อนหน้าท่าน ท่านอดทนอดกลั้นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา เดี๋ยวรวยเอง ไม่ต้องรีบร้อนครับ สบายสบาย ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะมีการเปลี่ยนแปลงจัดแจงตามแบบแผน และดวงชะตาจะเปิด สุขสมสมหวังดังใจหมายใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ จัดแจงตามแบบแผนประเพณีการริเริ่มเริ่มต้นเกิดขึ้นในโชคชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวกระวนกระวาย เอาแน่เอานอนไม่ได้ หลบหลีกซ่อนเร้นดวงชะตาเปิด นะครับ แสงสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกโชคดีดวงขึ้น ก็ต้องใจเย็นจัดแจง นะครับอดทนให้มาก นะครับประสบการณ์ท่านเกิดขึ้นแล้วนะครับได้เงินมาใช้หมด ท่านต้องระวังเป็นอย่างมาก ได้มาแล้วควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนและดวงชะตาจะเปิด สุขสมสมหวังดังใจหมายมองกันไกลถึงอนาคต อนาคตอันการใกล้นี้ท่านจะได้ค้นพบอะไรบางอย่าง จิตใจโอบอ้อมอารีเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี นะผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาตามติด แต่ว่าตามท่านไม่ทันหรอกเพราะดวงชะตาของท่านเป็นอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่โชคดีดวงขึ้น ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ขอให้สุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ